เที่ยงนะเที่ยงดูอุดมสมบูรณ์ว้าย เดี๋ยววันพุธโดนอีกแล้วเนี่ย ไม่แต่ว่ามีหลากหลายกว่า
อืม
มี11อย่าง
41อย่าง
11
11มี11อย่างมี11อย่างหมายถึง เอารอ FC เข้ามาทักทาย
โอ้ กินอะไรอาจารย์เลย
โอ้
อะไร
วิตามิน
นะ
เป็นของที่อาจารย์ให้เรา เนี่ย
เออใช่มันต้องเอาแต่เอามาวางอย่างนี้ไม่ได้นะ ก็ถือว่าเป็นยา
อ๋อ
เอามาละ FC ตัวยงของคุณแตง อ่ะพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
FC ตัวยงมา นี่เมื่อกี้ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนี่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารของ
ครับ
ครับ
บ้านลูกศิษย์ที่มาตรวจวันนี้
ครับ
ครับ
ทีนี้แตงชี้ไป เป็นเหมือนกับอาหารเสริมแหละจริงๆไม่ใช่ยา
ใช่ เออ
ไม่ใช่ยาที่ใช้
ปฏิชีวนะ
ไม่ได้รักษาโรคอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็คือแค่เสริมบำรุงร่างกาย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นยาไหมลุง
ไม่นับเป็นยา
ไม่นับเป็นยา
ครับ
เรามาตั้งวางอย่างนี้ได้เหรอ
คือถ้าอาหารเสริมก็คือมันเหมือนพวกวิตามินเนี่ยนึกออกไหมเป็นพวกวิตามิน
อืม
มันไม่ได้เป็นตัวยา
หรอ นี่ไม่เคยรู้เนี่ยนึกอาจารย์บอกว่านึกว่ามันเหมือนกันแบบเอามาตั้ง
อ่า
มองให้เห็นที่เป็นโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยที่ชอบมาวางไว้อะไร
เหมือนยาทำให้เราป่วยไข้บ่อย
มันไม่สามารถเขาเรียกว่า
เงี้ย
ไม่มีผลเบื้องต้นในการรักษาอาการป่วยไข้แต่อย่างใด
ๆอื
ครับ
ม
ก็เลยไม่ได้นับเป็นยา
แค่เสริมสร้างใช่ไหม
แค่
เสริมสร้าง
ทานเสริม ให้แบบมีวิตามินครบถ้วนอะไรเงี้ยให้ร่างกายไม่ขาดวิตามิน
แต่ฟ้าทลายโจรนี่ไม่ใช่นะ
อ่าอันอื่นมันก็อันนี้แต่เขา
มันมีวิตามินซีอย่างเงี้ย
แต่เขามี ยาอยู่
ถ้ามียา
อันนั้นก็ต้องเก็บไป
ก็แยกไป
ก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นชั้น
อืม
เหมือนชั้น
โล่งๆลอยๆ
วางของอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็วางปนๆกันทั้ง
ครับ อาหารเสริม
ยาทั้งอาหารเสริมทั้งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็หลีกเลี่ยงได้ก็เก็บให้มิดชิดไปดีกว่าเพราะ
อ่า ใช่
อืม
ใช่
ว่าเนี่ยมันเริ่มแยกไม่ออกละ
ครับ
อันไหน ยา แก้ปวดท้องอันไหนยาแก้ปวดหัวอันไหนยาเสริมความสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
นัวไป
อืม
อ่ะมาทีนี้มาถึง เรื่องวันก่อนที่เราไป ตามท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยให้กับลูกศิษย์เรามีภูเขาสองภูเขาขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง วันนั้นเราเจอภูเขา สองสัตว์ใหญ่
ครับ
สงกัดใหญ่
สองสัตว์ใหญ่ ลุงนึกออกยัง
อ๋อ
เราเจอภูเขา
พญาวานอน
yes โอ้ถูกต้อง
อ่าพญาวานอน
จำถ้าพูดถึง วานอนหรือลิงที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักจะเรียกว่าอะไรคิงคองไหม
ผมนึกถึงสุนหงอคง
นั่นมันเทพ
เออคิงคองคิงคอง
<laughs> เออ
<laughs> มั้ง นั่นแหละหน้าประมาณอย่างนั้นเลยทรงภูเขาจะหน้าเหมือนคิงคอง
เออ เฮ้ยเธอแล้วรู้เปล่าว่าคิงคองตัวเนี้ยมันกำลังจะปะทะกับอะไร นี่คือเขาฉกรรจ์
อืม อืม ก็เนี่ยกำลังฉะกันกำลังฉะกันเลย
เขาฉกรรจ์ มันเหมือนมันจ้องอะไรอยู่ลุง แรดไหม
เออ
วานอนปะทะ เฮ้ยกระทิง
มันมีโหนกนะมันมีโหนก
อะไรสักอย่างหรือไม่งั้นก็วานอนสองตัวตัวหนึ่งกำลังนอนจะพุ่งอีกตัวหนึ่งคือแบบว่า
เออ กำลังพุ่งเลยเออกำลังสตาร์ทเลย
อย่างนี้ ตัวหนึ่งกำลังจะสตาร์ทอีกตัวหนึ่งคือแบบ
เออ
เดี๋ยวให้ดูว่าเหมือนกันไหมลิงมันกำลัง
ได้ ใช่ใช่ ฉะกัน
เอาพญาวานอนกำลังฉะกัน
ฉะกันอ่า
ลุงอธิบายถ้าเกิดว่าเราเจอในสภาพแบบนี้แล้วแบบ อยู่ ใน
ปริมณฑลสายตา
ถูกอะอยู่บ้านอะ
ครับ
มีบ้านสร้างอยู่แบบนี้มันจะเกิดผลอะไรกับทางฮวงจุ้ยมันเป็นชัยภูมิที่เสียหายหรือดีร้ายอย่างไรอะฮะ
ที่ ครับ
อ่ะ
คือจริงๆในรูปลักษณ์ของตัวภูเขาเองเนี่ย ถ้าผู้ที่ไม่มีความรู้ในทางฮวงจุ้ยเนี่ย จะนึกภาพไม่ออกหรอกว่าภูเขาแต่ละลูกเนี่ยมีรูปร่างคล้ายอะไร ซึ่งในทางฮวงจุ้ยเขาจะมีกำหนดไว้หมด ว่าถ้าเกิดภูเขารูปร่างคล้ายลักษณะเช่นใดเนี่ยจะมีผลอย่างไรต่อ ผู้พบเห็นหรือต่อบ้านเรือนที่อาศัยอยู่บริเวณที่ใกล้เคียง
อืม
อืม
แล้วก็ความคือพูดง่ายๆว่ามันจะมีสองนัยยะทั้งดีทั้งร้าย ใช่ไหม
ครับ
คือเบื้องต้นอาจจะในแง่ที่ว่าเรามองเห็นเป็นรูปร่างของสัตว์เนี่ย ถ้าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายเราก็พิจารณาได้แล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีเรื่องเขาเรียกว่ามีแต่เรื่องวุ่นวาย นะฮะจะมีแต่เรื่องวุ่นวายมีเรื่องเดือดร้อนอย่างบอกว่าบอกเป็นภูเขาเกี่ยวกับลิงวานอนเนี่ย ยังไงคำว่าลิงในทางฮวงจุ้ยก็หมายถึงการ ขี้ขโมย นะฮะการขี้ขโมยการถูกหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย ถูก ช่วงชิงทรัพย์อะไรประมาณนี้ แต่ขณะเดียวกัน ถ้าเป็นผู้ที่มีความรู้ในวิชาต่างๆอาถรรพ์ต่างๆเราก็สามารถดึงเอา ภูเขาที่มีรูปร่างนั้นเนี่ยมาใช้เกิดประโยชน์ได้
อย่าปล่อยให้เขาทำลาย
ใช่ ใช่
อ่า
ก็อย่างของท่านอาจารย์ก็
กลับร้ายกลายเป็นดี
ท่านก็พลิกสถานการณ์ไง
อ่า
อืม
เราให้เราจัดของ เพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรเรียกท่านมาช่วยทำมาค้าขาย <laughs> นึกออกไหม
เส้นไหว้
เส้นไหว้
ลุงพูดครั้งหนึ่งเหมือนกันว่าก่อนหน้าที่ท่านอาจารย์ไปตรวจให้อะยังไม่เคยเจอลิงน้อย
ครับ
ใช่
ครับ
พวกลิงน้อยๆอ่ะ
ครับ
ลิง
มาแถวนี้
ลิงบริวาร
ใช่
คือมันจะไม่ปรากฏ
อ่า
ก็ในเมื่อมันไม่มีอะไรให้
ใช่ใช่
คือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็เห็นเขาก็เฉยๆเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะ
ใช่
ใช่
แต่ในแง่สายตาของท่านอาจารย์เวลาท่านไปตรวจท่านจะมองชัยภูมิท่านเห็นท่านจะชี้ว่านี่นะจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืมอืม
อืม
ขึ้นมา
อืมอืม
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ท่านมาช่วยเราก็ต้องมี ทำพิธี
ของละอ่า
ซึ่ง
อามิตรสินจ้าง
ท่านอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็จัดเขาเรียกจัดโต๊ะ
จัดโต๊ะ
เลี้ยงขนมเลี้ยงน้ำอะไรประมาณนี้แล้วเชิญท่านมา
หาให้ช่วยทำงานหากิน
แล้วบอกท่านว่ามาช่วย ทำมาหากินช่วยเรียกลูกค้าเข้ามาอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
อื
ประมาณนี้
ม
แล้วปรากฏว่าจากที่เมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยมีแบบ
ลิงมา
ลิงเป็นๆเนี่ยที่มาอยู่แถวละแวกนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมาเอง
มาได้ยังไงลุงวันนั้นเราที่เราถามกันนะ
ใช่เราก็ถามกัน
ว่าแล้วเขาแล้วรู้ได้ยังไงว่าบ้านเนี้ยจัดโต๊ะ
แล้วก็จะไม่ไปบ้านอื่น
เออ ใช่ลงมาที่บ้านนี้
<laughs> จะ มามุ่งมาที่บ้านที่บ้านเดียวทานเสร็จแล้วก็กลับไป
อืม
แล้วท่านอาจารย์ก็บอกจัดทุกวันนะ
อืม
ในเมื่อเรา
อืม
ก็เรียกว่าแสดงความเคารพต่อเหมือนกับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย
อืม อืม
ท่านก็มาช่วยแล้วท่านรับรู้แล้วเดี๋ยวท่านก็จะมาช่วยเอง
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
อ่า
ครับ
ทีนี้ขอ อธิบายหนึ่งคำถาม พอดีบริเวณโดยรอบสมมติเราเห็นภูเขาลิงเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
มันมีผลแตกต่างกันยังไงถ้าเราอยู่อันนี้เห็นตูดลิง อันนี้เห็น
ข้างข้างอ่าอ่า
หลังหัวลิงเอออันนี้เห็นอยู่หน้าลิงเลย
อืม
คือการที่เราอยู่บริเวณที่เรียกว่า พื้นที่ ภูเขาที่เห็นภูเขาที่ลักษณะที่แตกต่างกันมันก็ให้ความหมายในยะที่แตกต่างกันไป
อืม
ก็เหมือนว่าถ้าเกิดเราอยู่ในส่วนที่เป็น ส่วนหน้าแล้วท่านมองเห็นก็หมายถึงว่าโอเคแหละอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราทำพิธีต่างๆท่านเล็งเห็นก็มาช่วยเราได้ง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปอยู่หลัง <laughs> มันก็เหมือนกับไม่เกิดผลเท่าไหร่ไง
อืม
เหมือนเขาหันหน้าไปทางอื่น
ก็เหมือนที่คุณทราบว่าถ้าการหันหน้าเข้าหามันย่อมได้ผลมากกว่าหันหลังให้
อืม
เพราะนั้น แต่ละส่วนเนี่ยมันถึงให้ผลที่แตกต่างกันอย่างที่คุณตาโตถามเพราะว่าเนื่องจาก บ้านในแถวนั้นเนี่ย มันจะเรียงไปตามถนนถูกไหมแล้วภูเขามันก็อยู่ด้านหลังก็เป็นแนวเดียวกันเหมือนขนานกันไปเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่แบบอยู่ใกล้หน่อยก็อาจจะได้อานิสงส์ที่เป็นทางแง่บวกมากกว่า
อืม
บ้านที่ไปอยู่ส่วนด้านหลัง ของภูเขา
อืม ค่ะ
ครับมันก็ได้ผลที่แตกต่างกันไป
อ่ะอันนี้มาอีกบ้านหนึ่ง
ครับ
เราก็ถัดจากลิง มาอีกบ้านหนึ่งคราวนี้เจอช้าง
ครับ
เจอช้าง
ตอนแรกไม่รู้ดูไม่ออก
อืม
ครับ
ดูเหมือนตูด นอนคว่ำอยู่แล้วก้น
อ่า
ก้นกระดก
เออก้นโผล่ขึ้นมา
อ่าอ่า
ทีนี้อาจารย์บอกว่า ให้สร้างตั้งแต่คราวที่แล้วเพราะไอ้ภูเขานี่แหละ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็มาเฉลยหลังจากบ้านของลูกศิษย์รายนี้ใกล้เสร็จ
ครับครับ
ใช่
ก็บอกว่าเป็นรูปช้างหมอบหัวช้างหมอบคือช้างอ่ะที่มันมีงวง
ครับ
งาแป้นแล้วก็เขาหมอบอยู่อย่างเงี้ยซึ่งเหมือนมากทีนี้มันให้ผลดีผลร้ายไงเหมือนว่าในภูเขาตูด
ครับ อืมอืม อ่าภูเขาตูดภูเขาตูด
นี่ โหนก
อ่าโน
โหนกเขาช้าง
เหมือน เหมือนช้างโผล่แค่โหนก
คือปีที่แล้วที่ท่านอาจารย์
อย่างเงี้ย
ครับ
ไปตรวจพื้นที่เนี่ย บริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นต้นไม้สูง แล้วก็ช่วงที่เราไปมันมีหมอกมีอะไรเยอะ
ใช่ใช่
มันมองเห็นแนวภูเขาไม่ชัดเจน
ครับ
แต่ท่านอาจารย์มองเห็น
อ่า
ท่านอาจารย์มองเห็นแล้ว วันที่ไปตรวจเจ้าของที่ดินอยากให้สร้างบ้านทิศทางหนึ่ง
อ่า
แต่ท่านอาจารย์ไปเดินท่านเดินอยู่นานพอสมควรแหละ ท่านก็เดินไปเดินมาสักพักก็บอกว่าไอ้บ้านที่เจ้าบ้านอยากได้ไม่เอา
อ่าใช่
มาเอาบ้านที่อาจารย์กำหนดให้ดีกว่าก็เลยบอกว่าให้อิง ทิศเหนือ
อืม
องศาพิเศษไป
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าหลังจากนั้นให้คุณไปขุดสระน้ำด้านหลังนะแล้วท่านกำหนดองศาให้อีก
อืม อืม
ตอนนั้นก็คือก็กำหนดองศาว่าถ้าสร้างบ้านทิศทางนี้องศานี้อิงทิศนี้ต้องเป๊ะๆแล้วคุณต้องไปขุดสระน้ำเนี่ยวัดจากไทจีบ้านออกไปก็องศานี้
อืม
อืม
ตอนนั้นคือต้นไม้มันขึ้นไปหมดไงเรามองไม่เห็นน่ะ
อ่า
มองไม่มีใครมองเห็น
ค่ะ
แต่รอบหลังสุดที่เราไปกันบอกว่าเมื่อเขาแบบเขาถางพื้นที่ไงเปิดพื้นที่
เขาอ่าอ่าอ่า
เพราะเขาสร้างบ้านแล้วขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขุดสระน้ำแล้วด้วย
ค่ะ
พอขุดสระน้ำยื่นไปไกลๆปุ๊บทีนี้เราเริ่มมองเห็นภูเขาที่คุณตาโตให้ดูเมื่อสักครู่นี้
อืม
อืม
มันเริ่มเห็นรูปภูเขาที่ชัดเจน อย่างที่คุณตาโตบอก
อืม
เมื่อท่านมาถึงท่านบอกอ้าวดูทีมงาน นั่นเรียกภูเขา
อ่า ช้างหมอบ
ช้างหมอบ
ช้างหมอบมันก็คือช้างเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่
ใช่
แล้วก็เป็นสัตว์มงคล
สัตว์มงคล
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีงาแหลมขึ้นไปนี่ไม่ดี
ครับ
ไม่ดี
แต่ถ้าเกิดว่ามีงาลงไปในทางฮวงจุ้ยถือว่าโอเค
ครับ ครับ
แถมยิ่งถ้ามีงวงเหมือนอย่างบ้านภูเขาอะเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ช่วยแก้ อัปมงคลหรือพิฆาตอะไรได้
ครับ
เออ
แต่อันนี้คือเขาหมอบ
อ่า
เหมือนยิ่งเขาลบยิ่งเขาเรียกว่าอะไร
ให้ ให้เกียรติเรา
ให้ ให้คุณ
เออ
ไม่ให้โทษ
ไม่ทำร้ายเรา
ครับ
ถูกต้อง
อ่า
ตอนนี้ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะมีเคล็ด
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับช้างว่า
จ้ะ
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
ถ้าบ้านใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ใกล้น้ำ
อ่าอ่า ค่ะ
แหล่งน้ำใหญ่บ่อน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
คุณอยากมีทรัพย์เพิ่มพูนมากขึ้นก็ให้คุณเอาเคล็ดช้างเนี่ยไปตั้ง
จ้ะ
และดูดน้ำกลับเข้ามา
สมมติว่าน้ำอยู่ตรงนู้น
ใช่
ตั้งช้างเลย
ให้หันหน้าช้างนี่ไปหาแหล่งน้ำ
อ่า
เพราะนั้น จะเห็นได้ว่าชัยภูมิเนี่ยช้างเนี่ยเป็นช้างธรรมชาติที่ยักษ์ใหญ่มากศาลมาก
มาก
คุณคิดดูแล้วกัน
ยังไงเราตั้งรูปช้างเลยค่ะตั้งช้างฟุ๊บ
อ่า
คุณคิดดูเดี๋ยวคุณตั้งช้างยังคุณยังดูดเงินได้แล้วปรากฏในพื้นที่คุณ
มีภูเขาช้าง
มีช้างที่แบบเป็นธรรมชาติที่ยักษ์ใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้
แล้วมีขุดบ่อน้ำรองรับไว้อีกอะแล้วตรงตำแหน่งองศาที่อาจารย์กำหนดด้วยนะในวิชาเลยนะ
อ่าฮะ อืม
ครับ
อืม
เป็นองศาที่ท่านกำหนดเองในวิชาฮวงจุ้ยหรือว่าถ้าตำแหน่งเนี้ย แล้วมีช้างมีอะไรประกอบมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะที่มันองค์ประกอบมันเข้ากันได้เป๊ะพอดีเลย
ค่ะ อืม และที่สำคัญท่านอาจารย์ก็บอกไว้กับลูกศิษย์รายนี้ว่าเมื่อสร้างเสร็จและเข้าอยู่วันนั้นลูกศิษย์คนนี้จะรวยมาก
ครับ ใช่
ก้าวขึ้นสู่ความเป็นมหาเศรษฐี
ใช่
ทันที
ใช่
จะรวยที่สุด
โอเค
ใช่
ในแถบนั้นเลย
โอเค
ใช่ เพราะว่าช้างหมอบนี่คือช้างก็งวงเขายังดูดน้ำจากบ่อน้ำนี้
อ๋อ เออเยี่ยมเนี่ย
แต่บ่อน้ำเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่เราไง
ใช่
ครับ
อ่า
อยู่พื้นที่เราแล้วช้างก็หันเข้าหาเราด้วย
อ่า อ่า
อ่า
แล้วไงต้อง
ดี
ถวายอ้อยไหม ไม่ต้องเนาะ
อันนี้เนี่ยเป็นรอบที่สามเมื่อเราไปตรวจอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว ผมว่าอาจจะมีก็ได้นะ
อาจจะมีรอบต่อไป
อ่ะถวายอ้อยนะ
เอออาจจะมีก็ได้
ค่อยว่ากัน
ใช่ใช่
อ่ามาทีนี้มาถึงเรื่องเคล็ดฮวงจุ้ยบ้างค่ะคุณแดง
อ่า ครับ
วันนี้เคล็ดฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นเคล็ดที่มันมีขาดช่วงไประยะหนึ่ง
ตอนนี้มังกรตอนนี้มังกร
นะฮะก็คือมังกรสัตตโลหะ นะซึ่งตอนนี้ที่ขาดแคลนเพราะว่า เวลาท่านอาจารย์ไปตรวจตามบ้านท่านให้สั่งให้ทำเคล็ดอาถรรพ์อย่างหนึ่ง
ใช้เยอะนะ
ที่ต้องใช้มังกรเนี่ยเป็นตัวที่แบบไปช่วยดึงทรัพย์เข้ามา
อืม
ดูดน้ำเข้ามา
ครับ
นี่มังกรก็เป็น สัตว์เทพเจ้าอีกหนึ่งชิ้น ที่ดึงดูดเงินทองเข้ามาสู่บ้านนั้นๆถ้ามีการตั้งมังกรที่ถูกทิศถูกทาง ตอนนี้ก็มี จำหน่ายแล้วใครที่ยัง รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเนี่ยคุณรีบไปติดต่อเลยนะฮะจะมีตำแหน่งที่ให้ตั้งเยอะแยะมากมายมังกรและที่สำคัญบ้านใดที่มีมังกรแล้วคุณอย่าลืมว่า
ครับ อืม
คุณควรจะมีน้ำอย่างน้อยหนึ่งแก้ว
อืม
อยู่หน้ามังกร
ครับ
เพราะมังกรเนี่ยขาดน้ำไม่ได้จะไม่มีกำลัง
อืม
และไม่สามารถทำให้คุณรวยได้ถ้าคุณมีแต่มังกรเฉยๆโดยไม่มีน้ำให้ท่านเนี่ย ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ
แก้วใหญ่ไป
ก็ถือว่าเสียโอกาส <laughs> ก็ถือว่าเสียโอกาสไปนะฮะอันนี้ก็รีบติดต่อเลยนะฮะที่ล็อบบี้บ้านภูเขา
ที่ต่าง อ่า แล้วก็ห้องเคส
แล้วก็ที่ห้องเคล็ดฮวงจุ้ยอาจารย์หมาครับ
ครับ
อ่า แก้วไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้เอาเป็นแบบว่าแก้วเป๊กอ่ะรู้จักคำว่าเป๊กไหมคุณแตงรู้ดี
แก้วเป๊ก อ่า ช้างกระทืบโลง
<laughs>
อะไรเงี้ยมังกรเล่นน้ำ
เป๊กอ่ะคำว่าเป๊กปุ๊บ
เออ
เออ
ใช
คุณบอกมังกรเล่นนะบอกเอาแก้วเล็กมังกรเล่นไม่ได้ก็ต้องแก้วใหญ่
่
เออ
เขาดื่มเขากึ๊บเขากึ๊บ
เขานิดหน่อยเขานิดหน่อยเออ
เออมาทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
นะครับ ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มานะครับ
อ่า
เมื่อมีคนดี
จ้ะ
มาเป็นหัวหน้า
อือฮึ
คนดีอีกมากมายก็จะถูกชักจูงเข้ามาเป็นพวก แต่ถ้าได้คนเลวมาเป็นหัวหน้า คนเลวอีกมากมายก็จะถูกชักจูงเข้ามาเป็นพวก ดังนั้นจึงควรระมัดระวังอย่างมากในการคัดเลือกผู้ที่มาเป็นหัวหน้า
อืม มันเป็นกฎแรงดึงดูด
ครับ
พวกดีก็จะดูดเฉพาะพวกที่ดีๆมา
หาแต่พวกดีๆมา
เออ
พวกไม่ดี เขาก็จะอยู่ในสิ่งสังคมที่มันไม่ดี
เออมันแปลกดีเหมือนกันเนาะมันเหมือนกับความคิดที่ตรงกันหรือไม่อะไรประมาณนี้มั้งเนาะ
ใช่ คุยรู้เรื่อง
อืม ครับ
เออ
ศีลเสมอกัน
เออ
เขาเรียกศีลเสมอกัน
อ่ะสินเสมอกัน
อ่า
เออ
เหมือนอย่างท่านอาจารย์เนี่ยเนาะมีทีมงานแสดงว่าท่านอาจารย์เป็นคนดีใช่ป่ะก็จะมีลูกน้อง
ทีมงานก็จะดีใช่ไหม <laughs> นั่นแหละศีลเสมอกัน
ก็เรียกว่าเกือบเกือบ
<laughs> เกือบอาจารย์ศิลป์
ก็ดี ก็ดี
นำโด่งไปแล้ว
แต่พวกเรากำลังตามอยู่
อะไรกำลังตาม
เอ อ
เออ
ถึงต่อให้เราเป็นพวกไม่ดีมาก่อนแต่พอเราอาจารย์อยู่ในภายใต้
ครับ ก็ค่อยๆขัดเกลา
สิ่งสภาพแวดล้อมที่ดี
ใช่ค่อยๆขัดเกลาไป
เออเหมือนทำฮวงจุ้ยอ่ะ
ครับ
ถ้าฮวงจุ้ยบ้านดีคนก็จะมีนิสัยที่ค่อยๆ
ปรับให้มันดีขึ้นได้
อืมเพราะฉะนั้นฝากทิ้งท้ายทุกคน
อ่า
มาเป็นคนดีกัน
ใช่
ครับ
เฮ้ยคุณ
อาจารย์เคยบอกว่าคนที่ไม่ดีเนี่ย
เออ
บางทีไม่ใช่ตัวเขานะบางทีเป็นที่สภาพบ้านเป็นที่อะไร
อยู่ที่สภาพบ้าน ทิศทางของบ้าน
คืออาจารย์จะไม่ตีความไปที่คนนั้น
จะดูบ้านเป็นหลัก
ค่ะ
อาจารย์จะดูบ้านเป็นหลักแล้วก็บอกว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ยเกิดจากชัยภูมิเกิดจากบ้าน
ชัยภูมิ
อืม
นะครับ
ทิศทางผิด
ดังนั้นถ้าเกิดเราไปเจอใครที่ไม่ดีเราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบ้านเขาอาจจะไม่ดีได้
บ้านเสียบ้าน
ใช่
นะครับ
เสีย
อืม
หรือตัวคุณเองคือไม่งั้นสมมติว่าในทิศนั้นถ้ามันเป็นห้องน้ำอย่างเงี้ยหรือห้องครัวก็ทำให้มันสะอาด
ครับ ใช่
เออให้มัน
อย่างน้อยให้บ้าน
โล่งอ่ะเออ
ไม่รก เออ
ก็ถึงแม้บ้านแบ่งก็แก้ได้
ใช่
ใช่
บ้านแบบก็แก้ได้ไม่ยุ่งยากเลย
อ่า ค่ะ อ่ะ ก็ทำฮวงจุ้ยกันไป
ครับ
ใช่
ครับ
วันนี้ก็ได้สาระแล้วก็ความรู้รวมถึงความบันเทิงแก้วเป๊กมากมาย
ครับ
จากเราสามคนพบกันใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
อ่ะเสียงดังเสียงดัง นี่ค่ะ
ผมมือแบบลิง